โอ้ย กู้วันนี้ก็เป๋นกำกึ๊ด กึ๊ดหนักกับหนี้กับสิน แถมบ่ปอมาเป๋นกำกึ๊ดข้าวแลง จะเอาอะหยังมากิ๋นข้าวแลง ฮ่า เป๋นกำกึ๊ด วันนี้ก็เป๋นตึงหาบ่ป๊น มาเจ๊าก็อันนี้ อะหยังก็ นึ่งเห็ด ลำแล้วไปละค่ะ เมื่อตอนก็แก๋งเห็ด แล้วไปละ อิ่มต๊องอิ่มไส้ เยียะก๋านเยียะงาน เมื่อแลงก็ เอ้ย น้ำพริกเห็ด น้ำพริกเห็ด หน้าเห็ดก็กิ๋นกะเห็ด ก๋าย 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 ก๋ายขนาด เป๋นกำกึ๊ด แน่ ป้อยเป๋นเห็ดละ แป้กะต่อแม่ก้า สามถุง 50 น่ะ เจ้าแป๋ง กว่าเจ้าจะมาล้างแหม กว่าเจ้าจะมาใส่ถุงอีดขึ้นดอย จะเป๋นได้ซื้อเปิ้น จ้วยกั๋นไป กิ๋นกะเห็ดนะปี้น้องเหย
มันเป๋นใด
ก๋าย <laughs> ก๋าย